สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่กำลังอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าอยากที่จะขายเครปแล้วก็อยากจะเริ่มต้นนะคะ ยังทำเครปไม่เป็นยังไม่มีสูตรนะคะ แต่ว่ามีใจรักนะคะ แล้วก็มีความที่อยากที่จะเริ่มต้นนะคะ ประกอบอาชีพนี้นะคะ ยังไงลองดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านขอเสนอเป็นการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองนะคะ ก็คือทางร้านจำหน่ายเป็นอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เครปญี่ปุ่นครบวงจรค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่ร้านมีสูตรเป็นของที่ร้านเองนะคะ แล้วก็มีการสอนมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ ซึ่งผู้ที่สนใจจะเริ่มต้นนะคะ สามารถเริ่มต้นได้ในรูปแบบไหน ทางร้านจะมีการจัดเป็นเซตอุปกรณ์ให้ค่ะ อุปกรณ์เริ่มต้นในการเปิดร้านเครปในครั้งแรกนะคะ จะมีชุดใหญ่และชุดเล็กในคลิปนี้เป็นอุปกรณ์ชุดเล็กค่ะ ชุดใหญ่และชุดเล็กต่างกันตรงไหนต่างกันที่จำนวนของอุปกรณ์ที่อยู่ในชุดค่ะ มากน้อยต่างกัน แต่ว่าเข้าไปเรียนในหลักสูตรเดียวกันก็คือในคอร์สออนไลน์ที่ทางร้านทำเป็นคลิปวิดีโอสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปเรียนรู้สูตรการทำเครปญี่ปุ่นในนั้นได้เลย บอกส่วนผสมทั้งหมด บอกเทคนิคเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ เนื้อหาที่ผู้ประกอบอาชีพเครปญี่ปุ่นจริงๆ ที่จะต้องเรียนรู้นะคะ เราบอกไว้ในกลุ่มนั้นทั้งหมดค่ะ เรียนผ่านกลุ่มออนไลน์ ผ่านกลุ่ม Facebook นะคะ อยู่ในนั้นได้ตลอดชีพค่ะ 1 Account นั่นเองนะคะ 1 นอกจากเราจะได้อุปกรณ์นะคะ เป็นราคาพิเศษตามโปรโมชั่นแล้วก็สินค้านะคะ จะได้มาตรฐานการดูแลแล้วก็การรับประกันจากร้านที่มีหน้าร้านนะคะ แล้วก็ระยะยาวสำหรับเตาเครปญี่ปุ่นเรามีรับประกันมีอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้ามีประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถรับส่วนลดค่าอะไหล่แล้วก็ดูแลในระยะยาวนั่นเองค่ะ ชุดอุปกรณ์พร้อมสูตร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าได้อุปกรณ์พร้อมกับสูตรนะคะ ทางร้านจะจัดเป็นโปรโมชั่นทุกเดือนค่ะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามจำนวนสินค้าที่มีในตอนนั้นนะคะ จะจัดขึ้นเป็นเซตค่ะ ราคาและข้อเสนอต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ถูกใจในเดือนไหน มีทุนพร้อมในเดือนไหนนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นได้เลยค่ะ เราจะไม่มีการส่งแป้งให้กันนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นการบอกสูตรค่ะ สอนบอกสูตร บอกส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เรารู้ส่วนผสมแล้วเราก็สามารถไปซื้อวัตถุดิบแถวบ้าน แล้วก็ไปดำเนินการนะคะ ประกอบอาชีพของตัวคุณเองได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าเรามีเงื่อนไขการซื้อขายอยู่ที่เรานะคะ ไม่สามารถเปิดเผยความลับหรือเผยแพร่สูตรได้นะคะ 1. เราได้อุปกรณ์นะคะ 2. เราได้วิชาค่ะ เป็น 1 วิชาการทำขนมนะคะ วิชาประกอบอาชีพที่สามารถอยู่กับคุณนะคะ ได้ตลอดชีวิตนะคะ คุณสามารถเป็นวิชาหาเลี้ยงตัวได้นะคะ ก็คือว่าระยะยาวไม่ได้ประกอบอาชีพนี้แล้ว ให้เก็บสูตรไว้กับตัวนะคะ ห้ามขายสูตร ห้ามเผยแพร่สูตร แล้วก็ที่สำคัญก่อนที่จะเข้ากลุ่มเพื่อเริ่มต้นเรียนนะคะ เรียนรู้สูตรลับจากทางร้าน ทางร้านจะมีการขอเอกสารเพื่อเปิดเผยตัวตนก่อนที่จะเข้ากลุ่มนะคะ ตรงนี้ให้อ่านเงื่อนไขและรายละเอียดให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ หลังจากตัดสินใจแล้วจะเอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะคะ ทางร้านก็จะเตรียมนะคะ ตามชุดเซตโปรโมชั่นนั้นๆนะคะ เพื่อที่จะจัดส่งให้กับคุณถึงบ้านนะคะ หลังจากนั้นคุณก็เข้าไปเรียนค่ะ ไปเรียนไปเปิดดูคลิปต่างๆที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ 1. การต่อพ่วงสายเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ ถังแก๊สกับถังแก๊สนะคะ ในครั้งแรกนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใช้เตาในครั้งแรก การเผากระทะทำยังไงนะคะ แม่ค้าที่เขาประกอบอาชีพนี้ทำไมแป้งของเขาถึงไม่ติดกระทะ เขามีวิธีการ control หน้ากระทะแบบไหน มีการเผาแบบไหน มีการเตรียมพร้อมแบบไหน และที่สำคัญเตาเกรดงานมาตรฐานจากทางร้านนะคะ ใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาไปขัดก่อนใช้นะคะ เพราะว่าของเราสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญสูตรที่ลงตัวและมีมาตรฐานอยู่แล้ว และสูตรที่ผ่านการตกตะกอนจากผู้ที่ประกอบอาชีพจริงๆนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาในการเริ่มต้นเรียนรู้มันก็จะง่ายขึ้นค่ะ แป้งอร่อยนะคะ มีความกรอบปลอดภัยไม่ใส่สารอันตราย แล้วที่สำคัญคือปัญหาในการเรียนรู้จะลดน้อยลงมากๆนะคะ แป้งด่างนะคะ แป้งติดกระทะพวกนี้ไม่มีแน่นอนค่ะ ไปตั้งราคาขายเอง วัตถุดิบ แพ็กเกจนะคะ ชื่อร้านทุกสิ่งอย่างนะคะ ดำเนินการธุรกิจของคุณด้วยความอิสระค่ะ ซึ่งเราไม่มีอะไรผูกมัดกันนอกจากเงื่อนไขที่เราห้ามขายสูตรเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถไปเริ่มต้นธุรกิจหรือชุดเล็กแบบนี้ก็สามารถเอาไปทำกิจกรรมเล็กๆนะคะ ในสถานประกอบการหรือเป็นอาชีพเสริมนะคะ ที่เอาไว้ทำหลังเลิกงานได้ค่ะ ทำควบคู่กันไปนะคะ เรามีงานหลักอยู่แล้วนะคะ เราอยากที่จะมีรายได้เพิ่ม เราอยากมีอาชีพเสริมก็สามารถทำตรงนี้นะคะ ควบคู่กันไปได้ค่ะ หากชุดอุปกรณ์พร้อมสูตรนะคะ ถูกใจและตอบโจทย์คุณในการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ สามารถทักเราเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ